الحمد لله الحمد لله الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخر والحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله جاءنا برسالة ربه وأدى الأمانة ونصح أمة وكان نبيا مبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. صلى الله وسلم ذلكم النبي الأمين وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته واستنى سنته إلى يوم الدين. أما بعد فيا أيها المؤمنون اتقوا الله اتقوا الله وتزودوا فإن خير الزاد التقوى. قال الله عز وجل يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. صدق الله العظيم. معاشر المؤمنين ท่านพี่น้อง ผู้ศรัทธาที่เคารพทั้งหลาย ขอให้พวกเราทั้งหลายนั้นจงมีความยำเกรง มีความตักวาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริง โดยการที่ จะต้องดำรงตน ครองตัวครองตน อยู่ใน กรอบที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงบัญญัติใช้ และทิ้งในสิ่งที่อัลลอฮฺได้ทรงห้าม โดยในกรอบนิยาม ของคำว่าอันอิมติซาลุนอาวามิร วัจตินาบุนนาวาฮี ท่านทั้งหลายที่เคารพครับ คุตบะห์ในวันนี้ เป็นเรื่องที่ จะนำเสนอท่านทั้งหลาย ในเรื่องอิสลามกับการส่งเสริมอาชีพ ท่านทั้งหลายที่เคารพครับ พวกเรา ที่นั่งอยู่ที่นี่ และที่ไม่ปรากฏอยู่ที่นี่ ทุกคน ล้วนแล้วแต่จะต้องมีอาชีพ ได้ทำงาน ประกอบอาชีพกันทั้งหมด โดยเหตุนี้เองศาสนาอิสลามนั้น เป็นศาสนาแห่งการ สนับสนุนที่จะต้องให้มีการประกอบอาชีพ เป็นศาสนาแห่งการพัฒนา และศาสนาแห่งศักดิ์ศรีของ ความเป็นมนุษย์ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามิได้ทรงสร้างมนุษย์มา เพื่อ มาอยู่บนโลกดุนยาใบนี้ เพียงเพื่อกินเพื่อถ่าย เพื่อสืบพันธุ์เพื่อใช้ชีวิตอยู่ไปวันๆก็หาไม่ แต่พระองค์ได้ทรง ให้มนุษย์นั้นมีสติปัญญา มีอวัยวะครบถ้วน และมีพลังแห่งความภาคเพียร เพื่อใช้ในการแสวงหาปัจจัยยังชีพ อย่างสุจริต นั่นก็คือการทำงาน ก็คืออิบาดะห์ ก็คือการเคารพภักดีต่ออัลลอฮ์ เป็นการแสวงหาความใกล้ชิด กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา โดยเหตุนี้เองในอิสลาม ถือว่าการประกอบอาชีพ การทำงาน มิใช่เพียงแค่ กิจกรรมทางเศรษฐกิจเท่านั้น แต่งานก็คือการอุทิศแรงกาย แรงใจเพื่อแสวงหาความโปรดปราน และความพึงพอพระทัย จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสไว้ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน ในซูเราะตุลมุล ในอายะที่สิบห้าว่า ฮุวัลลซีญะอะละละกุมุลอัรฎะซะลูลา ฟัมชูฟีมานากิบิฮาวะกุลูมิรริซกิ พระองค์คือผู้ทรงทำให้แผ่นดิน ให้ราบเรียบสำหรับพวกเจ้า ดังนั้น พวกเจ้าทั้งหลายจงสัญจร ไปตามขอบเขตของมัน และจงบริโภคจากปัจจัยยังชีพของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา โองการนี้ได้ถูกประทานลงมาเป็นประกาศคำสั่งอันชัดเจน ที่สอนให้มนุษย์ ได้ออกไปแสวงหาปัจจัยยังชีพ ด้วยความขยันไม่เกียจคร้าน เพราะการทำงานอย่างสุจริต คือการเชื่อฟังคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และเป็นส่วนหนึ่งของศรัทธา ให้มนุษย์ออกแสวงหาปัจจัยยังชีพ ด้วยความสุจริตและมีเกียรติ อีกทั้งเป็นส่วนหนึ่งของการอิบาดะห์ ผู้ที่ทำงานด้วยความขยันและเจตนาเพื่ออัลลอฮ์ ย่อมได้รับผลบุญนะอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ การทำงานด้วยความสุจริต คือเกียรติของบรรดาผู้ศรัทธา การประกอบอาชีพด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ไม่โกงไม่กิน ไม่เอารัดเอาเปรียบผู้อื่น ถือว่าเป็นเกียรติอันสูงส่งของผู้มีศรัทธา ในความดีที่เขาได้ประพฤติและปฏิบัติ ผู้ศรัทธามีความเชื่อมั่นว่า ความสำเร็จที่แท้จริง ไม่ได้วัดจากทรัพย์สินเงินทอง แต่คือความภาคภูมิใจในน้ำพักในน้ำแรงของตนเอง การทำงานด้วยความสุจริต จึงเป็นเครื่องสะท้อน จิตใจที่มั่นคง เปี่ยมด้วยศีลธรรม และเป็นพลังในการสร้างคุณค่าแก่ตนเอง และสังคมอย่างแท้จริง ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้กล่าวว่ามาอากะละอะฮัดุน ตออามันกัตตุค็อยรัน มินอัยยะกุละมินอามัลิยะดิฮ์ ไม่มีใคร คนหนึ่งคนใดที่จะกินอาหารใดที่ดีไปกว่า อาหารที่ได้มาจากน้ำมือหรือจากน้ำพักน้ำแรงของตนเอง หะดีษบทนี้ได้ชี้ให้เห็นว่าการทำงานด้วยมือของตนเองคือเกียรติของผู้ศรัทธา อิสลามจึงสอนให้มุสลิม ได้พึ่งพาตนเองมีศักดิ์ศรี และไม่ยอม ให้ชีวิตต้องอยู่ในความเกียจคร้าน หรือตกอยู่ในกับดักแห่งความ เกียจคร้านแต่ประการใด หรือ พึ่งพาผู้อื่นโดยไม่จำเป็น เพราะ มือที่ให้ ดีกว่ามือที่รับ การประกอบอาชีพในอิสลาม ไม่ว่าจะเป็นเกษตรกร ช่างฝีมือ ครู พ่อค้าพนักงาน หรือข้าราชการ ล้วนมีคุณค่าเท่าเทียมกัน หากการกระทำนั้นด้วยความ สุจริตใจ และเป็นที่อนุมัติและมีความตั้งใจเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะทุกงานที่ฮาลาล จะ และมีประโยชน์ต่อผู้อื่น คือหนทางแห่งความจำเริญหนทางแห่งความเป็นบารอกัตนั่นเอง ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้กล่าวว่าอินนัลลอฮะยุฮิบบุอิซาอามิละอะฮะดุกุม อามัลันอัยยุตกินะฮู แท้จริงอัลลอฮ์ทรงรักเมื่อผู้ใดในหมู่พวกท่าน ทำงานเขาก็ทำงานด้วยความประณีต เพราะฉะนั้น นับเป็นเกียรติอันสูงส่ง ที่เราอยู่ในองค์กรหนึ่ง ผู้คนที่อยู่ในองคาพยพขององค์กร ทุกคนได้ร่วมแรงร่วมใจ ได้ทำงาน ตามบทบาทหน้าที่ของตนเอง ด้วยความบริสุทธิ์ด้วยความสุจริตใจ เพื่อต้องการที่จะนำพาองค์กรไปสู่เป้าหมายอย่างแท้จริง เพราะฉะนั้น พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ นับว่าการทำงาน นั่นคือเป็นสิ่งที่ ในอัลกุรอานหลายอายะห์ ในหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ก็ได้กล่าวไว้อย่างหลายบทหลายตอนด้วยกัน ดังเช่นอัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวไว้ในบทหนึ่งในอัลกุรอานบอกว่า วะกุลิอ์มะลูฟะซยรัลลอฮุอามาละกุมวะรอซูลุฮุวัลมุมินูน จงกล่าวเถิดโอ้มุฮัมมัด ว่าพวกท่านจงทำงานเถิด แล้วอัลลอฮ์จะทรงเห็นการงานของพวกท่าน และรอซูลของพระองค์ และบรรดามุมินก็จะเห็นด้วยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้น ภารกิจ กับชีวิตของเราที่เหลืออยู่ ในโลกดุนยาอันแสนสั้นใบนี้ หน้าที่หรือการงานที่เราทำมันคือสิ่งที่เราจะต้องแสวงหาปัจจัยยังชีพ เพื่อ เลี้ยงตัวของเรา ครอบครัวของเราที่เราจะต้องดูแล นั่นคือเป้าหมายที่สำคัญ ที่อิสลามนั้นจึงให้ความสำคัญเกี่ยวกับในเรื่องการประกอบอาชีพและการทำงานที่จะต้องมีความบริสุทธิ์และต้องเป็นงานที่เป็นที่อนุมัติณองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ ในสังคมไทยอันงดงามของเราเนี่ย มีมีสตรีผู้ทรงเปี่ยมด้วยพระเมตตา และพระปัญญาผู้ทรงมองเห็นคุณค่าของแรงงานสุจริต และความงดงามในวิถีชีวิตของประชาชน นั่นก็คือ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีพันปีหลวง พระองค์ทรงเป็นแม่แห่งแผ่นดิน และเป็นมารดาแห่งสันติภาพ และทรงส่งเสริม อาชีพ เพราะทุกพระราชกรณียกิจของพระองค์ มุ่งสร้างสันติสุขจากรากฐานของชีวิต นั่นคืออาชีพและการพึ่งพาตนเอง พระพันปีหลวงทรงก่อตั้งมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ ในสมเด็จพระนางเจ้า การส่งเสริมอาชีพแก่พี่น้องมุสลิม เพื่อเปิดโอกาสให้ประชาชนในทุกภูมิภาค ได้ใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่น สร้างรายได้ที่สุจริตมีความมั่นคงมั่งคั่งต่อไป พระองค์ทรงสนับสนุนหัตถกรรม เช่น การทอผ้าบาติก ปักผ้าย้อมครามและจักสาน ซึ่งล้วนเป็นงานที่มีกลิ่นอายแห่งศิลปะอิสลาม และสะท้อนเอกลักษณ์ของชุมชนอย่างงดงาม เป็นเอกลักษณ์ที่สะท้อนของชุมชนมุสลิมอย่างวิจิตรในทุกผืนผ้าที่ได้ถูกทอ และถูกลวดลายที่ถูกวาด ล้วนมีเรื่องราวของความอดทน และเกียรติของแรงงานที่พระองค์ทรงเชิดชู ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ อาชีพที่มั่นคงคือรากฐานของสังคมที่สงบสุข เมื่อผู้คนมีงานทำมีรายได้และมีศักดิ์ศรี หัวใจของพวกเขาย่อมเปี่ยมด้วยสันติ นี่คือสิ่งที่พระพันปีหลวงทรงสร้างไว้ในใจของคนไทยทุกศาสนา พระองค์มิได้พระองค์มิได้เพียงแค่ส่งเสริมเศรษฐกิจ แต่ทรงสร้างสันติภาพเชิงจิตวิญญาณ ให้ผู้คนอยู่ร่วมกันด้วยความเข้าใจ มีเมตตาและเคารพซึ่งกันและกัน พระพันปีหลวงทรงส่งเสริมอาชีพ และการพึ่งพาตนเองแก่ประชาชน สนับสนุนความภาคเพียรและแรงงานสุจริตทำงานด้วยความซื่อสัตย์มีเกียรติและสร้างสันติสุขให้แก่สังคม เพราะเมื่อแรงงานและหัวใจประสานด้วยความมุ่งมั่นสุจริตใจ ความสงบสุขและความเมตตาก็จะเกิดขึ้นในตัวเราและในแผ่นดินนี้เพื่อร่วมสร้างสังคมที่สงบสุขอย่างยั่งยืนขอพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้พวกเราได้มีความมุ่งมั่น มีความขยัน และในการประกอบอาชีพบนพื้นฐานแห่งอาชีพที่มีความบริสุทธิ์อาชีพที่มีความสะดวกใจเป้าหมายเพื่อต้องการที่เราจะให้ครอบครัวและก็สังคมก็เรามีความสุขตลอดไปวันที่เราจะกลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวันนั้นเมื่อเรามีเสบียงเรามีความพร้อมสิ่งเหล่านี้ การทำความดีมันก็จะเป็นเสบียงนำติดตัวเราไปในโลกที่เราจะไปอยู่ นั่นก็คือในโลกบารซักก็คือในโลกที่อยู่เป็นหลุมฝังศพหรือชีวิตหลังม่านดินและสถานีสุดท้ายที่เราจะไปก็คือในโลกอาคิเราะห์อะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลอะซีมลีวะละกุม